สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SC MAKKY Channel วันนี้นะคะ MAKKY จะมารีวิว นี่นะคะ เป็น มินิคุกกี้ My Little Pony นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีแหวน My Little Pony ในกล่องจิวเวลรี่แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 แบบด้วยกันเราก็เลยซื้อมาทั้งหมด 6 กล่องเลย ซื้อมาทั้งหมด 6 กล่องก็เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูกันเนาะ เราจะมาแกะทีละอันเลยนะว่าในนี้มันมีอะไรบ้างนะทุกคน กล่องนะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ จะรูปนี้น่ารักมาก ก็ด้านข้างก็จะเป็นรูปคุกกี้แบบนี้เนาะ แล้วด้านหลังก็คือจะบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ ให้เรา สะสม คิดว่าเราจะโชคดีไหมทุกคน ว่าเราซื้อมาแค่6กล่องแล้วเราจะได้ครบ ลองมาดูกัน เฮ้ นี่น้องน่ารักมากเลย คนแรกที่เราได้นะคะ น่าจะเป็น Apple Jack เราได้ Apple Jack มานะ เราแกะให้ทุกคนดู ขนมเราไม่ต้องสนใจ โอ้ยเขาให้กล่องมาแบบเป็นจิวเวลรี่แบบน่ารักมากอะ เฮ้ยตั้งได้ด้วยทุกคน ตั้งได้นี่ ตั้งได้ด้วย น่ารักเวอร์ ทำไมมันติดมาแบบนั้น บอก มันไม่ได้ มันต้องอันนี้ติดไว้ข้างล่าง นี่ ก็จะแบบนี้ ทะเดน น่ารักมากทุกคน นี่คือตัว ขนมเดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวพร้อมกัน เรากล่องมาเรียงไว้ก่อนขนม เพราะเราอยากได้แหวน ขออยากให้ซ้ำซื้อมา6กล่องพอดีเลยอ่ะ อุ้ยนี่ชื่ออะไรนะ ฟลัตเตอร์ชาย เฮ้ยแต่เหมือนฟลัตเตอร์ชายจะแบบ จะเลอะนิดนึงอ่ะ จริงด้วย ฟลัตเตอร์ชายข้างในเลอะอ่ะ อีกแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้ โอ้ยฟลัตเตอร์ชายเลอะอ่ะ มันไม่ได้เลอะหรอก มันเหมือนมีตำหนิตรงเนี้ย ตรงฟลัตเตอร์ชาย ก็ถือว่าไม่ซ้ำ ยังไม่ซ้ำนะทุกคน ขนมวางไว้ด้านข้าง สองอันละสองอันละเหลือ4ชิ้น ไม่มีความปราณีใดๆ แต่ ซ้ำ ได้แอปเปิลแจ็คซ้ำ ได้แอปเปิลแจ็ค2คน เดี๋ยว เหมือนมีพลังงานบางอย่าง มาต่อกัน เขาบอกว่ามีขายเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะ ได้พิงกี้พายแท้แดง พิงกี้พาย พิงกี้พาย แท้แดง พิงกี้พายน่ารักมาก มา คือเราไม่ลุ้นมันไม่ได้ครบแล้วแหละเพราะว่ามัน เราอยากได้เรียลิตี้มากเลยชอบเรียลิตี้ ทุกคนเราได้เรนโบว์แดชเย้ อย่างไรก็ไม่ซ้ำเรนโบว์แดช แต่ทุกอันมันต้องหัวทิ่มหัวตำมันทุกอันเลยอ่ะ หัวทิ่มหัวตำ นี่เรนโบว์แดช กล่องสุดท้ายแล้วขอให้ไม่ซ้ำละกัน ตอนนี้ที่เรายังไม่ได้ก็คือ Twilight Sparkle แล้วก็ Rarity ที่ยังไม่ได้2ตัว ทุกคนทำไม ใจร้ายมากเราได้ Applejack 3 ตัว 3 อัน ทุกคนเราได้ Applejack 3 อันเลยอะใจร้ายจังเลย แต่ทุกอันก็คือหัวทิ่มหัวตำมาหมดเลย แล้วก็ Applejack อันเนี้ยมันเหมือนมีรอยถลอกอะดูมันมีรอยถลอกอะ อันนี้ก็มีรอยถลอกนะ อุ้ยอันนี้ก็มีรอยถลอก มันเหมือนเป็นรอยแบบคล้ายๆรอยสนิมปะข้างๆอะไรเงี้ย เสียดายอันนี้มากเลยอะ อันนี้นะทุกคน มา ก็คือถามว่าน่ารักไหมน่ารักตรงที่ว่ามันเขามีกล่องใส่แหวนมาให้ด้วยมันน่ารักตรงมีกล่อง เราจะมาลองแกะขนมดูนะ ว่าขนมมีอะไรบ้าง อุ้ยแหลกๆนะ ขนมเขาก็จะเป็นรูป ม้าโพนี่นะ มีรูปม้าคือมองแต่มองไม่ออกนะว่าเป็น ใคร อ๋อ นี่ คนนี้เป็นตัวที่เรายังไม่ได้อะคือ ตัวสีม่วงอะชื่ออะไรนะ Twilight Sparkle ก็พอมองออกอยู่นะทุกคน ก็อันนี้ก็เป็น ทุกคนมองออกไหม เป็น Pinkie Pie Pinkie Pie ส่วนใหญ่จะเป็น แล้วก็มี ผีเสื้อ มาให้ลองชิม หอมนมมากเลย ใช่ไหม เป็นนมอะ มินิคุกกี้ My Little Pony หอมหอมหอม ก็คลิปนี้นะคะก็แบบมีความผิดหวังนะ มีความผิดหวังเยอะเลยเนาะที่ว่า ได้น้องมาซ้ำๆเนาะก็ มันเป็นกล่องสุ่มอะเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้กล่องไหนมาเนาะเราก็ต้องซื้อมากขึ้นนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งกองนะก็คือแต่ว่าน่ารักจริงๆนะอันนี้ที่เราซื้อมาคือหนึ่งเราชอบ My Little Pony อยู่แล้วนะแล้วก็สองคือเขาน่ารักมากนะทุกคนแล้วเราก็มีความอยากรู้อยากเห็นว่าข้างในมันจะเป็นยังไงจะโดนหลอกหรืออะไรเนาะก็คือ น่ารักสมราคานะคะทุกคนราคานี้ซื้อมากล่องละ25 บาทนะกล่องละ25 บาทได้คุกกี้แล้วก็ได้ของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคือ จะไว้ตั้งโชว์ก็ได้หรือว่าจะไปแจกใครก็ได้เนาะแต่สำหรับเราขอไว้ตั้งโชว์ดีกว่าเนาะถึงจะได้มาซ้ำเราก็ไม่ให้ใครนะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะที่ 7-Eleven นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปตามล่าหาว่าอีก2ตัวนะคะ ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ